เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีราคาไม่แพงท่านผู้ชมและเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้พื้นที่1ไร่ครับขายเพียง 999,000 บาทเท่านั้นเอง มีบ้านนะพร้อมบ้าน มี2ห้องตามรูปไปเลยเป็นบ้านไม้และก็ห้องปูนอีก1ห้องติดถนนคอนกรีตน้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย มี1ห้องนอนครับ1ห้องน้ำแถมแอร์ให้1ตัวแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ห้องครัวแยก1ห้องครับพื้นที่จอดรถก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ แถมถังน้ำ 2,000 ลิตรให้ด้วย ถมที่ล้อมรั้วให้พร้อมปลูกต้นไม้ให้พร้อมครับให้รอบแปลงทีเดียววางระบบรดน้ำต้นไม้ให้ด้วย เหมาะทำบ้านพักบ้านสวนครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ